เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สี่สิบแปด What is the resistance of R one? A. zero point five ohm, B. one ohm, C. two ohm, D. four ohm, and E. sixteen ohm. สำหรับข้อ สี่สิบแปด ถึงข้อ ห้าสิบ นะครับ เขาจะบอกว่าให้ใช้ไดอะแกรมหรือใช้วงจรที่เขาให้มาเนาะ แต่ว่า สาม ข้อนี้เนี่ย คล้ายๆกับให้เติมในช่องว่างอะฮะ เติมความต่างศักย์หรือว่าเติมความต้านทานในช่องว่าง ดังนั้นข้อ สี่สิบแปด ข้อ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ผมจะทำในทีเดียวเลย ดังนั้นเรามาดูข้อโจทย์ข้อ สี่สิบเก้า กันก่อน โจทย์ สี่สิบเก้า ถามว่า What is the potential difference across R two? A. one volt, B. two volt, C. four volt, D. six volt, and E. twelve volt. ส่วนข้อ ห้าสิบ ครับ ถามว่า What is the power consumption of R three? A. one watt, B. three watts, C. six watts, D. nine watts, and E. twelve watts. โจทย์ข้อ ห้าสิบ นะครับ เขาถามหาเกี่ยวกับ อาร์ ทรี เนาะ วัตถุคือ อาร์ ทรี ส่วนสิ่งที่เขาถามหาคือ power consumption ซึ่ง power เนี่ยฮะ เราเรียนกันมา เราทบทวนกันมาแล้วจากข้อ สี่สิบเจ็ด นะฮะ ว่า power เนี่ย ก็คือ P ซึ่งมีค่าเท่ากับ V คูณกับ I นะครับ ข้อ สี่สิบเก้า ถามหา อาร์ ทู นะฮะ สี่คนละสี่กัน อาร์ ทู นะครับ ข้อนี้ถามหา potential difference ก็คือค่า พี ดี ค่า พี ดี ก็คือค่า V นั่นเอง ส่วนข้อ สี่สิบแปด ครับ อาร์ วัน ก็คือเรียง อาร์ วัน อาร์ ทู อาร์ ทรี นะฮะ ข้อนี้ถามเกี่ยวกับ อาร์ วัน เขาถามหา resistance นะ ก็คือสิ่งที่ง่ายสุดเลยก็คือ R ค่า R ที่มีหน่วยเป็นโอห์มนั่นเอง เอาละครับ สำหรับ อาร์ วัน เขาถามหา resistance ใช่ไหม ผมเขียนไว้ข้างบนเนาะ ข้อ สี่สิบแปด ถามหา resistance of อาร์ วัน ข้อ สี่สิบเก้า ถามหา พี ดี ถามหา V of อาร์ ทู แล้วข้อ ห้าสิบ ถามหา P of อาร์ ทรี ครับ งั้นเรามาค่อยๆเติมในช่องว่างกัน โจทย์นี้ให้มาว่าตัวแบตเตอรี่มีทั้งหมด สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีวงจรขนานตรงนี้อยู่ ที่ผมไฮไลท์เป็นจุดสีเขียวเนาะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นอนุกรมนะฮะ ที่อนุกรมกับตัวขนานนี้ด้วย เราเริ่มจาก keyword ที่ให้มาเลย keyword แรกที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือ I ที่เท่ากับสองแอมเปียร์เนี่ย อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราทราบกันไหมครับ ว่า I เท่ากับสองแอมเปียร์นี้หมายความว่าอะไร อย่างที่ข้อเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าถ้าอนุกรมกันเนี่ย I จะเท่ากันเสมอ เราจะได้ว่าตัวตัว I ที่เข้ามาในวงจรเนี่ยฮะ จะมีค่าเท่ากับสองแอมเปียร์เสมอ ก่อนที่มันจะเจอมุมตรงนี้ และแยกไปเป็นสองทางนะฮะ ก็คือแยกไปเป็นสีชมพูกับสีเขียวแล้วกัน ก่อนที่ I จะแยกไปสองทางนะฮะ แล้วก็รวมกันใหม่ กลับมาเป็นสองแอมเปียร์เท่าเดิมตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยครับ เรารู้ได้ว่าถ้า I ตัวเนี้ยสำหรับตัวแรกเลยนะครับ เท่ากับสองแอมแปร์แล้วครับ เราจะรู้ได้ว่า V เนี่ย เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ V เขาให้มาเป็นสี่โวลต์ ส่วน I เขาให้มาเป็นสองโวลต์ คูณกับ R อะไรคูณกับสองได้สี่ครับ R เนี่ยจะเท่ากับสองนะครับ หรือว่าข้อนี้จะบอกได้ว่าตอบข้อ C นั่นเอง เราเติมได้แล้วนะฮะ เติมช่องว่างข้อแรกได้แล้ว R จะเท่ากับ เท่ากับสองโวลต์สองแอมป์สองโอห์มครับข้อ สี่สิบแปด ก็ตอบได้แล้วนะฮะ ส่วน อาร์ สอง ครับเขาถามหา V เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดู V ในวงจรกันนะฮะ เรารู้ได้ว่าในขณะที่ตัวตัวขนานเนี่ย V เท่า ในขณะที่อนุกรมจะ V จะต่างกัน แต่สุดท้าย V รวมเนี่ย จะต้องเท่ากับ V ของแบตนะฮะ เราเห็นได้ว่า V ตัวนี้นะครับ V ในวงจรขนานเนี่ยมีค่าเท่ากับหกโวลต์นะ ตรงเนี้ยหกโวลต์ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าจุดสองจุดเนี่ยฮะระหว่างตัวต้านทานเนี่ย จุดสีสีแดงเนี่ยฮะจุดเนี้ยจะมีค่าความต่างศักย์เท่ากับหกโวลต์ซึ่งก็เท่ากับจุดสีแดงสองจุดนี้เท่ากับหกโวลต์เช่นกัน ซึ่งเรารู้แล้วว่าตัวนี้ฮะ วี หนึ่ง จะเท่ากับ สี่ โวลต์ V ขนานเท่ากับ หก ดังนั้นเนี่ย V ตัวสำหรับ อาร์ สอง เนี่ยฮะ V ของตัวเนี้ย จะได้ว่า สิบสอง เนี่ยครับ ก็คือ V ทั้งหมดของวงจรเนาะ จะเท่ากับ สี่ บวกกับ วี สอง บวกกับ V ของวงจรขนาน ซึ่งก็คือ หก โวลต์ นั่นเอง นั้นเราจะได้มาว่า ตัว วี สอง เนี่ย พอเราเอามาลบกันแล้วเนาะ อันนี้ได้เป็น สิบ ดังนั้นเหลืออีก สอง จะมีค่าเท่ากับ สอง โวลต์ ข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ ครับ เหลือข้อสุดท้ายแล้วข้อ ห้าสิบ ถาม power ของ อาร์ สาม นะครับ เรา ได้มาว่าเนี่ย ตัว R เนี่ย ถ้าเทียบกับ สอง แอมเปียร์จะแยกกันออกมา สอง สอง เส้นใช่ไหมฮะ ซึ่งก็คือเส้นสีชมพูกับเส้นสีเขียว เราจะเห็นได้ว่าเส้นสีชมพูเนี่ยเขาให้มาแล้วว่า ตัว R เนี่ย ตัว I เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยสีชมพูไปถึงสีชมพูเนี่ยเป็นอนุกรมเนาะ เป็นเส้นตรง ไม่มีการแยก ไม่มีแยกอะไรทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยสีชมพูจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แอมเปียร์ ซึ่งอย่างที่เรารู้ครับว่าถ้าตัวสีชมพูแยกมาเป็น ศูนย์จุดห้า แอมเปียร์แล้วสีเขียวก็คือที่เหลือ ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมเปียร์นั่นเอง สีเขียวตรงนี้ฮะผมแยกมานะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ เพราะว่ามันแยกออกมาเป็นสองเส้นนะฮะ จากเส้นสีส้มเป็นสีชมพูกับสีเขียว สีสีชมพูเป็น ศูนย์จุดห้า ดังนั้นสีเขียวก็คือ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ก่อนที่มันจะรวมจาก หนึ่งจุดห้า สีเขียวตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ก่อนที่มันจะรวมกลับเป็นสอง เพราะว่ามันแยกมาแล้วมันก็มากลับมาเจอกันตรงนี้นะครับ นั้นเนี่ยเราได้ keyword ครบแล้ว เราได้ V กับ I มาแล้ว เราได้ว่า V เท่ากับ หก ส่วน I เนี่ยครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เนาะ เส้นสีเขียวเนี่ย เราได้มาเรารู้แล้วว่า power ครับ หรือว่ากำลังเนี่ย เท่ากับ กำลังเนี่ยครับ จะเท่ากับ V คูณกับ I หรือว่าในที่นี้เราได้มาว่า V เท่ากับ หก นะ โจทย์ให้มา ส่วน I เราคำนวณหาได้ว่า หนึ่งจุดห้า เท่ากับ เก้า นะครับ กำลังเนี่ยจะเท่ากับ เก้า วัตต์ หรือว่าตอบข้อ D นั่นเอง นี่คือของข้อ สี่สิบแปด เนาะ นี่ สี่สิบเก้า ส่วนข้อนี้ของข้อ ห้าสิบ ครับ ก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับ ข้อ สี่สิบแปด ถึงข้อ ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบเหมือนกับข้อ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เลย ก็คือเรื่องการขนานอนุกรมหรือการรวมความต้านทานหรืออะไรต่างๆนานา นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เขาจะให้เป็น blank blank มา คือให้เป็นช่องว่างมา แล้วก็ต้องค่อยๆใส่ช่องว่างใส่ keyword จนเราสามารถหาคำตอบทั้งข้อ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ได้ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่คุ้นชินหรือว่าพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ายังไม่แม่น ข้อ สี่สิบแปด ถึงข้อ ห้าสิบ นะครับ จะนับว่าถือว่าเป็นข้อที่ยากพอสมควรเลย เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถทำข้อ สี่สิบแปด ได้ เราก็จะไม่สามารถรู้ข้อ สี่สิบเก้า ข้อ ห้าสิบ ได้ เพราะว่าวงจรเดียวกันเนี่ย มันมีกระแสที่มันไหลผ่านเดียวกัน แล้วก็ความต่างศักย์ค่าเดียวกัน ก็คือเหมือนว่าเราทำข้อ สี่สิบแปด ไม่ได้ ข้อ สี่สิบเก้า ข้อ ห้าสิบ ที่ใช้ concept เดียวกัน เราก็จะทำไม่ได้เช่นกันครับ แต่ว่าถ้าใครเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกระแสแล้วก็ความต่างศักย์แล้วข้อนี้ ถือว่าเป็นข้อที่ทำได้ค่อนข้างง่ายและเร็วเลยนะครับ เพราะเราเห็นว่า สาม ข้อนี้เนี่ยเราทำได้ในทีเดียวเลย ก็จะเป็นข้อที่สามารถเก็บคะแนนและเวลาได้ ค่อนข้างไวครับ ซึ่งเราจะมาย้อนกลับมา สอง ข้อหลักๆนะครับ ในการทำข้อนี้ ข้อแรกครับ ถ้าว่ามันเป็นเส้นเดียวกัน หรือว่าผมใช้สีเส้นสีม่วงเนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันนะฮะ เรารู้ได้ว่า I จะเท่า ก็คือถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันเนี่ย I จะเท่าเสมอนะครับ อย่างเส้นสีม่วง หรือเส้นสีชมพู หรือเส้นสี เส้นสีเขียวนะครับ เราเรียกว่า I จะเท่ากันเสมอ ก็คือ I I ของเส้นสีม่วงจะเท่ากับ I เส้นสีชมพู แล้วก็ขออภัยครับ I ของเส้นสีม่วงจะเท่ากันเสมอ I ในเส้นสีชมพูจะเท่ากันเสมอ แล้วก็ I ในเส้นสีเขียวจะเท่ากันเสมอ เราต้องรู้ด้วยว่าค่า I หรือกระแสเนี่ยครับ ถ้ามันเจอทางแยกเนี่ย มันจะแยกสองทาง ก็คืออย่างที่เห็นว่าที่วาดไว้ว่าเส้นสีส้มเนี่ยฮะ หรือกระแสที่ผมให้มาในตอนแรกเนาะ จะแยกกันเป็นเส้นสีเขียว แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ผมขอผมขอแยกมันเป็นอีกไดอะแกรมหนึ่งเลยนะฮะ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น อ่าเราเมื่อกี้ว่าอะไรกันเนาะเราบอกว่าเส้นสีม่วงเนี่ย จะมีค่ากระแสเท่ากันเสมอนะ ส่วนกระแสเนี่ยฮะพอมันเจอทางแยกปุ๊บ มันสามารถแยกมาเป็นสองทางได้ สมมตินี่มีค่าเป็นสองใช่ไหมเดี๋ยวเมื่อกี้โจทย์ให้เป็นอะไรนะ โจทย์ให้เป็นสองมันก็จะแยกมาเป็น อีกค่าหนึ่ง ค่าที่ค่า a กับค่า b ได้ซึ่ง a บวก b เนี่ยจะเท่ากับสองนะครับ ซึ่ง กฎข้อที่เดิมก็ยัง apply อยู่ก็คือเนี่ยทั้งเส้นเนี่ยฮะมันเป็นเส้นเดียวดังนั้นเนี่ยเส้นนี้ก็จะมีค่า กระแสเป็นค่า b ส่วนเส้นสีส้มเนี่ยก็เป็นเส้นเดียวเหมือนกันนั้นเส้น เส้นเดียวเนี่ยกระแสจะเป็นค่า a นี่คือพื้นฐานของกระแสนะครับ ซึ่งกระแสเนี่ยมันแยกกันแล้วมันก็รวมกันได้เช่นกันครับพอ b รวมกับ a เรารู้ได้ว่า b บวก a เท่ากับสองกลับมาเนี่ยฮะมันก็เท่ากับสองเหมือนเดิม เราก็จะได้ว่าตัวนี้นะฮะก็เป็นเส้นสีม่วงเหมือนเดิมเนาะกลับมา เห็นได้ว่าเส้นสีม่วงนี้ก็เป็นเส้นเดียวกัน นะครับ ต่อมาเกี่ยวกับเรื่อง ความต่างศักย์ครับ ความต่างศักย์เนี่ยข้อแรกเลยก็คือ ความต่างศักย์ของวงจรทั้งหมดเนี่ยพอมีแบตปุ๊บ แล้วจะมีตัวอะไรก็ตามเนี่ย จะขนานหรืออนุกรมกันเนี่ย เราจะรู้ได้ว่า V ของแบตเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง บวกกับ วี สอง บวกกับ วี สาม เราจะรู้ได้ว่าถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็น ขนานกันเนี่ย เราจะได้ว่า วี สอง เนี่ยของตัวนี้จะเท่ากับ วี สอง ของตัวนี้ ซึ่งเราก็คือเอามารวมกันโดยตรงเลย นะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานของ ความต่างศักย์นั่นเอง ก็คือในข้อนี้ก็คือจะบอกว่า วี หก โวลต์เนี่ย มีค่าเท่ากับหกโวลต์ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเท่ากับหกโวลต์เช่นกัน ซึ่งวงจรทั้งอนุกรมขออภัยครับวงจรขนานวงจร สีเขียวเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดหกโวลต์เนาะ เราก็จะมารวมกันสี่โวลต์บวกกับหกโวลต์ บวกกับ วี สอง เนี่ย ก็จะเท่ากับ V ของแบตก็คือสิบสองแล้วก็จะหาค่า V ออกมาได้ นี่ก็คือ สอง จุดสำคัญของ วงจรไฟฟ้านั่นเองเกี่ยวกับค่ากระแสแล้วก็ค่าความต่างศักย์นะครับถ้าใครเข้าใจสองอันนี้แล้ว โจทย์ทั้งข้อตั้งแต่ข้อสี่สิบหกถึงข้อห้าสิบก็จะถือว่าเป็นข้อที่ ง่ายมากๆเลย นะครับ เราก็ต้องเข้าใจ ค่อยๆทำความเข้าใจครับมันไม่ใช่อะไรที่เข้าใจง่ายแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าใจได้ครับ ก็ต้องทบทวนแล้วก็ อ่าน ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจกันไป นะครับสำหรับข้อ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ก็ให้เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่อง คอนเซปต์พื้นฐานของกระแสแล้วก็ความต่างศักย์ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่